วิธีดูว่าเราได้รับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตหรือไม่ โดยแอปรัฐจ่ายล่าสุด เราสามารถโหลดแอปนี้ที่ Play Store หรือที่ App Market ก็ได้นะครับ ตรงที่ค้นหาให้เราพิมพ์คำว่ารัฐจ่าย ก็สามารถติดตั้งแอปรัฐจ่ายได้เลยนะครับ หรือถ้าหาไม่เจอแตะที่ Google แล้วพิมพ์ว่ารัฐจ่าย แตะที่แอปรัฐจ่ายได้เลยนะครับ เราสามารถเลือกติดตั้งที่แอป Market แต่ในตัวอย่างจะเลือก Google Play Store นะครับ ถ้าโทรศัพท์มือถือของเราติดตั้งแอปรัฐจ่ายเสร็จแล้ว แตะเปิด หรือเราสามารถแตะแอปรัฐจ่ายที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราก็ได้นะครับ ก่อนเข้าแอปให้เราแตะอนุญาต เพื่อให้ส่งการแจ้งเตือน ต่อไปให้เราใส่เลขบัตรของใครก็ได้นะครับ ที่เราต้องการรู้ ใส่เลขบัตรเสร็จให้เราแตะค้นหา ถ้าไม่ได้จะขึ้นผลการตรวจสอบไม่พบข้อมูล แต่ถ้าได้รับสิทธิ์จะขึ้นวันที่จะได้นะครับ ทำง่ายๆกดติดตาม กดไลค์และแชร์ครับแม่ๆครับ